ตอนนี้อยู่ช่องBebNeverDieสวัสดีค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็พี่ก็จะมาต่อกล่องเลโก้คริสต์มาสนะครับ โดยที่เลโก้นี้นะครับเป็นของขวัญวันคริสต์มาส แล้วก็มีตัวต่อเรืองแสงด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ กล่องเลโก้นี้ก็มีเลโก้ให้ต่ออยู่ สองร้อยสี่สิบเก้า ชิ้นนะครับ นี่เรามาเริ่มต่อกันเลย เย้ อ่าโอเคครับ นี่ก็จะเป็นของภายในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือให้นี่นะครับ ก็จะต่อตามคู่มือไปนะครับ เลโก้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะ นั่งต่อให้ดูทีละชิ้นเลยนะครับ เอ่อ ไหนวะ นี่นะ เขาขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เอาเลโก้สี่ เหลี่ยมแปดช่องมา อุ้ยหล่น เดี๋ยวสักครู่นะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบเทเลย นี่หมดแล้วนะ ซองนี้ก็หมดแล้วนะ เออ เอาทีนี้ก็นั่งต่อชึบชึบชึบ ชึบนี่ตามคู่มือแปะ นี่นะครับคุณผู้ชม ก็คู่มือบอกให้ใช้อันนี้สองชิ้น อันนี้หนึ่งนะครับ อ่า ก็ได้ละ นี่ นี่ครับ พอสามชิ้นละ เออ สามชิ้นละ แล้วก็อะไรวะ แล้วก็ เดี๋ยวไปก่อน เนี่ยครับ เขาก็บอกให้ต่อแบบนี้ ก็ใช้ตัวสีแดงสองตัว แล้วก็ตัว สี่ สี่เม็ดหนึ่งตัวนะครับ เออ ชึบชึบชึบ เฮ้ย อ้าว ผิดด้าน ชึบชึบชึบ เว้นสองช่องถูกต้อง ก็เว้นสองช่อง แล้วก็ ตัวแดงหนึ่งช่อง ชึบชึบชึบ <coughs> แล้วก็ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งส่วน นี่เป็นไง เสร็จแล้วหนึ่งส่วน แล้วเราพักอันนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็มาดู อันต่อไปกันนะครับ ขั้นตอนที่สามก็เขาบอกว่า ให้เอาตัวสีเทาประกบตรง ตัวสีเขียวนี้ เขียวประกบไงวะ ประกบนี้ ชึม ใช่ปะวะ เออ ใช่ละ แล้วทีนี้ ก็ อ๋อ อ้าว ทีนี้ก็ ก็ ก็พักไอ้ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ ก็มาถึงขั้นตอนที่สี่แล้วนะครับ ก็ นี่เขาบอกว่าให้เอาวงกลมสีน้ำตาลแปะตรงนี้นะครับ ก็แปะก่อน
ดู damage
ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ แล้วก็นี่นะครับ แปะตัวสี่เหลี่ยมลงไป ชึบ แอ โคตรเป๊ะอะครับ แล้วทีนี้ก็แปะ สามเหลี่ยมไปนะครับ น้องๆ แปะไปปุ๊บ แล้วก็นี่ หนึ่งช่อง อืม นี่หนึ่งช่อง โอเคครับ นี่นะครับ ก็ตามแบบเลยนะครับ แบบที่สี่ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่สี่กันก่อน นี่แบบที่สี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เขาบอกว่าให้เอานี่แปะตัวหนึ่ง ฟึ่ม แปะไป ชิง แปะเข้าไป ชึม นี่ตามแบบเป๊ะเลยนะครับ แล้วเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อน เออ แล้วเราก็เอาส่วนนี้กับส่วนนี้มาประกอบกัน ทีนี้ก็ ขั้นตอนที่ห้าเขาบอกว่า ให้เอาบานพับบานพับอยู่ไหนวะ บานพับ แบบนี้นะครับ ปึ้ม ด้านไหนวะ ถูกด้านป่ะเอ่ย อ๋อ อ๋อ หกด้านละ <coughs> เอิ่ม ตามแบบเขาบอกให้แปะอย่างนี้นะครับ แปะก่อนชึ่ม ถูกปะเอ่ย แล้วก็แปะตรงนี้ด้วยหรอ ตรงหัวโค้งอ่ะ ใช่หรอ ใช่ก็ใช่ บอกว่าแปะตรงข้าม งั้นเราก็ต้องแปะนี่ก่อน แปะปึ้ม ตอนนี้ก็ปึ้ม แล้วทีนี้ก็นี่นะครับ พี่กดได้แล้วเมื่อกี้ พี่ไปกด เลโก้มานะครับน้องๆ เออ เป็นการต่อเลโก้ที่โคตรเฟี้ยวที่สุดในปัตตภีแล้ว ที่พี่ต่อนะครับน้องๆ หนูๆ แล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่หกนะครับ เขาบอกให้ เดี๋ยวเทก่อน ขอเทก่อนนะ ขอเทแป๊บ เทเลย นี่ถุงที่สอง อุ้ย บางคู่มือหมด เออเนี่ย เห็นไหม เขาบอกให้แปะตามรูป แปะตามรูปละ ชึม ชึม ชึม
จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจเราเจ็บ และก็จงจำไว้ ถ้าไม่อยากเสียใจ เพราะเราตัวเรา
เนี่ยครับ เป๊ะเกิน ชึม ฮึบฮึบฮึบ อืม ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ตัวนี้ต่อยังไงวะ แบบนี้ป่ะเนาะ ปอด เห็นปะ พอดีเป๊ะ เป็นไงครับน้องๆ น้องๆดูพี่น้องๆไปต่อตามก็ได้นะครับ นี่เป็นแบบแยกนะครับ แยกละ เราก็มีแยกตัวแยกแล้วนะครับ
ไม่ใช่แทงนะ
ทีนี้ก็ไปหน้าต่อไปเลย let's go อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ บอกให้ใช้ตัวนี้ แปะตรงไหนเอ่ย เว้นมาหนึ่งรู เว้นมาหนึ่งรูนะครับ เฮ้ย อ่ะ โอเคครับ ก็เมื่อกี้ไปนั่งประกอบมาก็อารมณ์ประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ฟึบ แล้วก็ต่อไปก็อะไรวะ ต่อไปก็เรามาถึงขั้นตอนที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เมื่อกี้ขอข้ามขั้นตอนไปหน่อย คือแบบประกอบยากมาก เออ ก็ข้ามขั้นตอนไปหน่อยก็เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนที่สิบสองแล้วนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวขอว้าไปตอนเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ